สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาชมควายพ่อพันธุ์อีกหนึ่งโตครับ ชื่อเจ้าสิบล้าน จากเปี่ยมชัยฟาร์มขอนแก่นครับพี่น้อง สำหรับเจ้าสิบล้านครับ เป็นลูกของพ่อเก้าล้าน แม่สายพญาหงส์นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าอนาคตไกลแน่นอนครับ เบิ่งจากลักษณะภายนอก ความโดดเด่นของอนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้เลยครับ หนึ่งเลยครับ เป็นควายที่หน้าผากกว้าง วงเขากว้างสวยเนาะครับ หน้าหล่อ ทรงควายจะคล้ายๆเจ้าฟ้าประทานเนาะครับพี่น้อง เบิ่งได้เลยครับ หน้าอกกว้างลึกนะครับ กระทู้ขาใหญ่ กีบกะลา กีบใหญ่สวย ข้อขาก็สวยนะครับพี่น้อง เป็นงัวที่บอกได้เลยว่าทรงมาดีมากเลยครับ ที่สำคัญท้ายก็สวยดีเนาะครับ ลำโตยาวลึกนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณคลิปไปยังช่องล้านลา แล้วก็ช่องของเจ้าของฟาร์มควายเอง จากช่องเปี่ยมชัยฟาร์มเนาะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องชาวงัวเกษตรกรคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ สนใจในเรื่องของพรีมิกซ์ เกลือแร่ก้อน อุปกรณ์การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผม มื้อนี้ก็จากลากันไปส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีและขอบคุณครับผม